บทความดีๆเพิ่มพลังบวกให้ชีวิต หากเราไม่ชอบอะไร ก็อย่าทำแบบนั้นกับคนอื่น เพราะเรามัวแต่คอยติเตือนชีวิตคนอื่น จนไม่มีเวลาและลืมที่จะมองชีวิตตัวเอง ไม่มีเวลามองถึงการกระทำของตัวเราเอง ว่าเรานั้นมีมุมดีและไม่ดี เราไม่ได้ดีไปกว่าใคร เพราะเราชินกับการเอาตัวของเราเป็นศูนย์กลาง และยึดเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่เสมอ ใครที่ทำถูกใจเรา เราอาจจะเฉย ไม่ได้พูดอะไร แต่เมื่อไหร่ที่ใครก็ตามทำไม่ถูกใจเรา เราจึงหาเรื่องติ หาเรื่องต่อว่าเขาไปทั่ว โดยที่เราไม่เคยมองว่า เรานั้นหาญกล้าเฉกเช่นเขาหรือไม่ เขามีเจตนาทำหรือไม่เจตนาทำอย่างไร เขามีเหตุผลต้องทำหรือไม่ทำเพราะอะไร หากการติเตียนของเรานำมาซึ่งประโยชน์กับคนหมู่มาก นั่นเป็นสิ่งดีที่เราควรทำ ควรแจ้งให้ปรับปรุง เพราะความหวังดี ก็คงมีคนรับฟังเสียงนั้นอยู่บ้าง แต่หากว่าการติติง ติเตียนของเรานั้น มันเกิดเพราะมันไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ เราได้สิทธิ์อะไรในการติติง ติเตียน วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของคนอื่น หากคนคนนั้นเขาได้รับคำวิจารณ์แบบนั้นซ้ำๆ จนหมดสิ้นแล้วกำลังใจในการดำเนินชีวิตอยู่ต่อไป คำติ คำวิจารณ์ของเราอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ในการตัดสินใจทำบางอย่างสำหรับเขาก็ได้ ยิ่งเราสนิทกับใคร เรายิ่งต้องแคร์ความรู้สึกของเขาให้มากๆ ยิ่งไม่รู้จักเขา ไม่รู้ภูมิหลังของเขา เรายิ่งต้องเจียมคำพูดคำจา เราไม่ชอบอย่างไหน ก็อย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่น
ขอบคุณบทความดีๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ